แบบจำลองการหมุนเวียนของน้ำลึก หนึ่ง เติมน้ำลงในกล่องพลาสติกใสทั้งสองใบ โดยให้ระดับน้ำต่ำกว่าขอบด้านบนของกล่องประมาณ สองจุดห้า เซนติเมตร จากนั้นเติมเกลือ ห้ากรัม แล้วคนให้เข้ากัน สอง นำขวดน้ำพลาสติกทั้งสองใบมาตัดส่วนบนออกดังรูป สาม ขวดใบแรกใส่น้ำจนเกือบเต็ม ขวดอีกใบใส่น้ำแข็งจนเต็ม จากนั้นเติมน้ำ จนกระทั่งระดับน้ำเกือบถึงขอบด้านบน สี่ นำขวดค่อยๆวางลงในกล่องพลาสติกใสใบที่หนึ่งและใบที่สองดังรูป โดยพยายามให้น้ำในกล่องพลาสติกใสนิ่งมากที่สุด จากนั้นใช้หลอดหยดดูดน้ำสี แล้วนำไปหยดลงใกล้ขวดในแบบจำลองทั้งสองชุด โดยให้หลอดหยดจุ่มอยู่ใต้ผิวน้ำ และสังเกตการเคลื่อนที่ของน้ำสีในแบบจำลองทั้งสองชุด จากการทดลองสรุปได้ว่า ในแบบจำลองที่หนึ่ง น้ำสีลอยอยู่บริเวณผิวน้ำ และค่อยๆแผ่ออก ส่วนในแบบจำลองที่สอง น้ำสีอีกส่วนหนึ่งจมตัวด้านล่าง และไหลไปตามพื้นกล่องพลาสติก ที่เป็นเช่นนี้ เนื่องจากในแบบจำลองที่สอง น้ำที่อยู่โดยรอบขวดพลาสติกมีอุณหภูมิต่ำลง ทำให้มีความหนาแน่นเพิ่มขึ้น จึงจมตัวลงด้านล่างและไหลไปตามพื้นกล่องพลาสติก ส่วนในแบบจำลองที่สอง น้ำสีมีความหนาแน่นไม่แตกต่างจากน้ำในกล่องพลาสติกมาก จึงไม่จมตัวลงด้านล่าง